โซเชียลอะไรกำลังมาแรงสุด ข้อมูลเชิงลึก แนวโน้มที่จะช่วยให้เข้าใจตลาดดิจิทัลปี 2024 อะไรเริ่มแผ่วเริ่มจาง อะไรกำลังมาแรง รู้ไว้จะได้วางแผนกันถูก ไทยเราใช้อินเทอร์เน็ตมากกว่าค่าเฉลี่ยทั้งโลกอีก มากที่สุดเป็นอันดับ 10 ของโลก และอันดับที่ 4 ของเอเชียเลยล่ะ ซึ่งแพลตฟอร์มที่คนไทยใช้มากที่สุดก็ไม่พ้น Facebook พอมาถามถึงแพลตฟอร์มที่คนชอบ ผลพลิกค่ะ ถ้าจะทำคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมคำนึงถึงมือถือมาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ประเทศไทยติดอันดับการใช้โซเชียลมีเดียอยู่อันดับที่ สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee เมื่อไม่นานมานี้เว็บไซต์ Data Reportal ที่เขารวบรวมสถิติที่เกี่ยวข้องกับโลกอินเทอร์เน็ตจากทั่วโลก ซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วย ได้มีการเผยสถิติที่น่าสนใจออกมานะคะ ซึ่งก็รวมถึงสถิติในประเทศไทยด้วย มีข้อมูลที่น่าสนใจหลายอย่างเลย วันนี้เราเลยหยิบมาพูดถึงกันค่ะ ขอเริ่มต้นจากสถานะดิจิทัลประเทศไทยในวันนี้กันก่อน เชื่อไหมคะว่าประเทศไทยเนี่ยมีเบอร์มือถือมากกว่าจำนวนประชากรอีก สำหรับต้นปี 2024 นี้ ประเทศไทยมีเบอร์มือถือ 97.81 ล้านเบอร์ ทั้งที่เมืองไทยก็มีประชากรแค่ประมาณ 71.85 ล้านคน ก็คือเบอร์มือถือเนี่ยมีมากกว่าประชากรถึง 136.1% มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย 63.21 ล้านคน คิดเป็น 88% ขณะที่ประชากรโลกสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มีแค่ 66.2% เท่านั้น นี่ประเทศไทยเยอะกว่าเขาอีกนะ และประเทศไทยมี ID บนโลกโซเชียลมากถึง 49.1 ล้านคน ซึ่งคิดเป็น 68.3% จะเห็นว่าเมืองไทยเนี่ยมีเบอร์มือถือมากกว่าจำนวนประชากร ก็แปลว่าคนหนึ่งคนมีมากกว่า1เบอร์ งั้นเรามาดูข้อมูลต่อไปนี้กันดีกว่า น่าสนใจมาก จากข้อมูลนี้เขาบอกว่าคนไทยมีมือถือกันถึง 98.5% เลยนะคะ ขณะที่มีคอมพิวเตอร์กันแค่ 36% แล้วก็มีแท็บเล็ตแค่ 29.4% เท่านั้น ซึ่งก็แปลว่าคนไทยส่วนใหญ่น่าจะใช้มือถือท่องเน็ตกัน ข้อมูลต่อมาตอบให้ชัดค่ะ คนไทยใช้มือถือเล่นเน็ตมากถึง 96.1% ขณะที่ใช้คอมแค่ 42.4% เท่านั้น น้อยกว่าครึ่งของมือถืออีก นั่นก็หมายความว่าถ้าจะทำคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมคำนึงถึงมือถือมาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่าคนไทยเสพคอนเทนต์จากมือถือมากกว่าบนคอมพิวเตอร์นั่นเอง คราวนี้เรามาดูการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยเทียบกับชาวโลกกันบ้างดีกว่า ถ้ามาดูเรื่องของเวลาเฉลี่ยที่ใช้ คนทั่วโลกจะใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 6 ชั่วโมง 40 นาทีต่อวันนะคะ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าคนไทยของเราใช้อินเทอร์เน็ตใน 1 วันมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ คำตอบก็คือ ไทยเราใช้อินเทอร์เน็ตมากกว่าค่าเฉลี่ยทั้งโลกอีก โดยคนไทยอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตมากถึง 7 ชั่วโมง 58 นาที มากที่สุดเป็นอันดับ 10 ของโลก และอันดับที่ 4 ของเอเชียเลยล่ะ
Oh my god.
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ใช้เวลาเฉลี่ยอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตกี่ชั่วโมงกันบ้าง ซึ่งถ้ามาขยายความกันต่อใน 7 ชั่วโมง 58 นาทีที่คนไทยอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตต่อวันเนี่ย ก็แบ่งออกได้เป็นใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือ 5 ชั่วโมง 2 นาที และใช้อินเทอร์เน็ตบนคอมพิวเตอร์ 2 ชั่วโมง 56 นาที ใช่เลยค่ะ เราใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือเยอะกว่าในคอมพิวเตอร์ 2 เท่าเลยล่ะ แต่ก็ไม่ได้น่าแปลกใจนะคะ เพราะว่าคนไทยจำนวนมากเริ่มต้นใช้เน็ตกันก็จากสมาร์ทโฟน หลายคนไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ อีกทั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จะทำอะไรก็ต้องคำนึงถึง mobile เป็นหลักที่เรียกว่า Mobile First เพราะคนส่วนใหญ่ใช้เน็ตผ่านอุปกรณ์ mobile นั่นเอง ซึ่งลักษณะของเว็บไซต์หรือว่าแอปที่คนไทยชอบใช้มากที่สุดก็คือโซเชียลมีเดียเฉือนชนะการแชทไปนิดเดียวเอง ก็แหมตามโซเชียลเสร็จมันก็ต้องเมาส์มอยต่อหน่อยใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นเราก็มาดูสถิติการใช้โซเชียลมีเดียของคนไทยกันต่อเลย จากข้อมูลในเดือนมกราคม 2024 ประเทศไทยมีผู้ใช้โซเชียลมีเดีย 49.1 ล้านคน ซึ่งคิดเป็น 68.3% นะคะ ในขณะที่คนทั่วโลกใช้โซเชียลมีเดียเฉลี่ยอยู่ที่ 62.3% เท่านั้น แหม ประเทศไทยชนะอีกแล้วคนไทยอยู่บนโลกโซเชียล 2 ชั่วโมง 31 นาทีต่อวัน ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของทั้งโลกอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 23 นาทีต่อวันค่ะ ก็เลยทำให้ประเทศไทยติดอันดับการใช้โซเชียลมีเดียอยู่อันดับที่ ทายกันถูกไหมคะ ไทยติดอันดับที่เท่าไหร่ของโลก ไทยอยู่อันดับที่ 17 ของโลกเลยค่ะ แต่ว่าอันดับที่ 1 ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะเป็นชาวเคนยาใช้เวลาในโลกโซเชียลไปถึงวันละ 3 ชั่วโมง 43 นาทีเลยแน่ ซึ่งแพลตฟอร์มที่คนไทยใช้มากที่สุดก็ไม่พ้น Facebook ตามมาติดๆด้วย LINE แต่ที่มาแรงมากๆก็คือ TikTok ที่แซง Instagram และ X มาไกลเลยล่ะ แล้วพอมาถามถึงแพลตฟอร์มที่คนชอบผลพลิกค่ะ อันดับที่ 1 ยังเป็น Facebook ก็จริง แต่ TikTok แซง LINE ขึ้นไปอยู่ที่ 2 แล้วนะ งั้นต่อไปเรามาเจาะข้อมูลแต่ละแพลตฟอร์มกันดีกว่า โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มไหนรุ่ง แพลตฟอร์มไหนน่าเป็นห่วง จากข้อมูลของ Meta ระบุว่าต้นปี 2024 ประเทศไทยมีผู้ใช้ Facebook อยู่ที่ 49.1 ล้านคน ซึ่งก็คิดเป็น 8.3%
คาดว่าจะมีการเข้าถึงโฆษณาบน Facebook ในประเทศไทยเพิ่มขึ้น 2.1% ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา ฟังดูดี แต่พอดูแค่ในช่วงเดือนตุลาคม 2023 ถึงมกราคม 2024 ตัวเลขผู้ใช้ที่คาดว่าจะเห็นโฆษณาบน Facebook กลับลดลง 7.9% หรือลดลง 4.2 ล้านราย หรือว่าคนจะเลิกใช้ Facebook กันแล้วเนี่ย แต่ข้อมูลที่น่าตกใจไม่ได้มีแค่นี้นะสิ เมตาระบุว่าตอนนี้มีผู้ใช้ Instagram ในไทยอยู่ 18.75 ล้านคน เท่ากับ 26.1% ฟังดูน้อยกว่า Facebook ตั้งเกือบครึ่ง แต่เชื่อไหมคะ ว่าเมืองไทยมีผู้ใช้ Instagram เยอะติดอันดับที่ 18 ของโลกเลยนะ โดยคาดว่าโฆษณาของ Instagram เข้าถึงผู้ใช้คนไทยเพิ่มขึ้น 1.4 ล้านคน หรือ 8.1% ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา แต่พอดูแค่ในช่วงเดือนตุลาคม 2023 ถึงมกราคม 2024 ตัวเลขผู้ใช้ที่คาดว่าเห็นโฆษณาบน Instagram กลับลดลง 8.8% หรือลดลง 1.8 ล้านราย
ใครที่ทำการตลาดบน Facebook บน IG ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ คนยังเห็นโฆษณาเหมือนเดิมอยู่ไหม แต่ถ้าบอกว่ายอดของ Facebook แล้วก็ IG มันดูแย่แล้ว ใจเย็นก่อน ลองมาดูของ Twitter หรือว่า X ในปัจจุบันกันบ้าง ในช่วงต้นปี 2024 X ก็มีผู้ใช้งานในประเทศไทย 14.68 ล้านคน หรือว่าคิดเป็น 20.4% นะคะ โดยในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา ก็คาดว่าโฆษณาบน X จะสามารถเข้าถึงผู้คนได้เพิ่มขึ้น 83,000 คน หรือว่าคิดเป็น 0.6% แต่ที่น่าตกใจอยู่ที่ช่วงของเดือนตุลาคม 2023 ถึงมกราคม 2024 นี้แหละค่ะ เพราะตามรายงานคาดว่าโฆษณาบน X จะสามารถเข้าถึงผู้คนได้น้อยลง 1.5 ล้านราย หรือ 9.4% มาต่อกันที่ YouTube ค่ะ
Google ระบุว่าในช่วงปี 2024 มีผู้ใช้ YouTube ในประเทศไทย 44.2 ล้านคน เท่ากับ 61.5% เพิ่มขึ้น 300,000 คน หรือคิดเป็น 0.7% ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา โดยคำที่ถูกใช้ค้นหามากที่สุดบน YouTube ก็คือ เพลง ตามมาด้วยคำว่าหนังและเกม ซึ่งข้อมูลนี้ก็จะช่วยบอกได้นะคะ ว่าคนส่วนใหญ่เข้ามาใน YouTube เพื่อวัตถุประสงค์ใด และ YouTube ก็ยังเป็นโซเชียลที่คนไทยใช้เวลากับมันมากที่สุดด้วยนะคะ โดยใน 1 เดือน คนไทยใช้ YouTube มากถึง 41 ชั่วโมง 28 นาที หรือจะบอกว่าเราดู YouTube เกือบ 2 ชั่วโมงต่อวันก็ได้ ขณะที่ TikTok ตามมาติดๆที่ 38 ชั่วโมง 16 นาที
แต่ถ้าเราไปดูสถิติจากคนทั่วโลก โซเชียลมีเดียที่คนทั่วโลกใช้เวลากับมันนานที่สุดก็คือ TikTok ค่ะ ก็คืออยู่ที่ 34 ชั่วโมงต่อเดือน แต่ตัวเลขเนี้ยถ้าเทียบกับคนไทยแล้วคนไทยยังใช้เวลากับ TikTok เนี่ยนานกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วโลกอีกนะ
ByteDance ระบุว่าในช่วงต้นปี 2024 นี้ TikTok มีผู้ใช้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปในประเทศไทยมากถึง 44.38 ล้านคน คิดเป็น 11.8% ย้ำนะคะ ว่านี่นับเฉพาะผู้ใช้ที่มากกว่า 18 ปีเท่านั้น ขนาดนับแค่นี้ยังเยอะกว่า YouTube ไปแล้วนะคะเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้น TikTok เป็นแอปที่คนไทยดาวน์โหลดมากที่สุดอีกด้วย และตัวเลขเหล่านี้ก็ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เพราะไทยของเราติดอันดับ 9 ของประเทศที่มีผู้ใช้ TikTok มากที่สุดในโลกเชียวละ โฆษณาบน TikTok เข้าถึงผู้ใช้งานมากถึง 75.8% ของผู้ใหญ่อายุ 18 ปีขึ้นไปในประเทศไทย เพิ่มขึ้น 10.2% หรือ 4.1 ล้าน
คราวนี้เรามาดูช่วงระหว่างเดือนตุลาคม 2023 ถึงมกราคม 2024 กันบ้างค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็บอกแล้วว่า Facebook IG แล้วก็ X เนี่ยจะมีปริมาณคนเห็นโฆษณาน้อยลงใช่ไหมคะ แล้ว TikTok ล่ะ จะเป็นยังไง
สำหรับ TikTok ในช่วงเวลานี้ TikTok มีคนเห็นโฆษณามากขึ้นค่ะ โดยเพิ่มขึ้นถึง 6.3 ล้าน หรือ 16.5%
จากรายงานถึงแม้ว่า Facebook จะยังเป็นโซเชียลมีเดียที่มีผู้ใช้มากที่สุด แต่ว่าในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา TikTok ก็มาแรงที่สุดเลยนะคะ ใครที่ทำการตลาดออนไลน์เนี่ยก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับ TikTok ด้วยล่ะ และก็ต้องขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ไอทีและเทคโนโลยีดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ